โอ้เพิ่นเอาอันนี้มาขายอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอนะครับ พี่น้องกับตะกร้าครับมีแต่อันงามๆเลยครับนี่ คุณพี่เพิ่นนั่งขายอยู่นี่ครับอ่าสวัสดีครับคุณพี่ครับ สวัสดีครับ
ดีค่ะ
อันขายจังไดเนาะครับนี่อันตะกร้า
โอ้ยมีจากเจ็ดสิบ
งามๆนี่
สิบเก้าสิบ
สม สมมุติว่าอันใหญ่ๆจังซี่นี่จังไดครับนี่ต้นนี้แถวเนี่ย
สิบบาท
เก้าสิบบาทบ่ครับ
ค่ะ
บาทนี่น้อยๆจังซี่นี่เด้ครับเนี่ย
น้อยๆสิถ้าเป็นไร่สองกับใบละร้อยถ้าเป็นธรรมดากับแปดสิบ
โอ้ครับผลิตจากอีหยังครับเนี่ย
เส้นพลาสติกค่ะ
อ๋อผลิตจากพลาสติกเนาะครับมาขายทุกมื้อบ่ครับอยู่หน้าที่ว่าการเนี่ย
บอจ้ามันโน้ตบ่เคยมานะนะ
แม่นบ่ครับเพิ่งเพิ่งเคยมาบ่เนี่ยโอ้
สองคนน่ะล่ะ
อันพี่เพิ่นบอกว่าบ่เคยมาขายเลยเนี่ยเพิ่นนั่งอยู่ทางเขาหน้าที่ว่าการอำเภอราษีไศลเฮานะครับ พี่น้องครับหมดละ
มาขาย
อ่าขายฮอดจักโมงครับมื้อนี้
ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นเนาะมื้อนี้ห้าโมงเย็นมื้อนี้นะครับพี่น้องวันอาทิตย์เนาะมื้อนี้เนาะ โอ้วันเสาร์โอ้ยบ่ผิดเอ่อวันวันเสาร์เด้อครับพี่น้องก็มาซื้อเด้อครับนี่เพิ่นสินั่งอยู่ฮอดห้าโมงแลงเด้อพี่น้องหน้าที่ว่าการอำเภอราษีไศลครับ